โอ้เฮ็ดดีเนาะเอาอย่างซาเนี่ยเขาเขาอันนั้นบ่เนี่ยเขาจ้างเขาเจ้ามาขุดให้หรือว่าเขาได้ซาแบบเกษตรเขาเจ้า
จ้างขุด
จ้างขุดเตี้ย
ครับ จ้างขุดถมนี่เบิดเจ็ดหมื่นนี่
โอ้
เอาดินขึ้นมาถมนี่นี่แต่ก่อนมันต่ำนี่นี่
โอ้ดินขึ้นมาถม เนาะแต่นี่เป็นตำเป็นคล้ายๆให้หน้า
นี่มันอยู่นี่ครับอยู่นี่
ครับ
อืม
คือคือดินมันคอยจังซี่เนาะ
ครับ
ผมเลยถมทั้งนี้ขึ้นให้มันคล้ายๆเสมอกัน
ครับ
มันมันต่ำ
ได้ที่งามคัก
เอาอันนี้หมากอีหยังเนี่ยสิปลูก
ไอ้อะโวคาโด
อะโวคาโด
อืม
โอ้
อะโวคาโด
งามแต่
มันต้องผุนกับสามต้นบ่
สามต้นเขาปลูกสิเอาตัวอย่าง
จากพันธุ์ไหนเนี่ยมันซื้อมาให้ปลูกนั่น
โอ้งามงาม ต้นสวย
อืมอันนั้นกินพันกิน
อันอันนี้ใบคล้ายๆหลายพันธุ์ผมบ่
มันหลายพันธุ์เนาะ
อะโวคาโด
ชำนาญปานใด
เออ
อยู่หันก็มีปลูก
กินพะลัม
อันนี้
อินทผลัม
น้ำปลาร้า
พะลัมต้น
เออ เอออันนี้ก็ยังถือว่า
ปลูกพร้อมกันนี่ครับนี่
อืม
ปีเดียวกันปลูกเดือนกันยา
แต่ว่าต้นต้นนี้บ่ใหญ่
ได้ปีแล้วบ่เนี่ย
ได้แล้ว
บ่ใหญ่ส่ำต้นนั้นเนาะ
โอ้กันยำ
อันนี้พันธุ์สีเหลือง
อืม
มีพันธุ์แดง
พันแดง
ตัวนี้ใหญ่ลืบๆแต่ว่าตัวนี้ขึ้นซ่านี่บักสีเหลืองนี่
สีเหลืองขึ้นซ่า
ครับ
อืมเท่าดีละเท่าดีทุเรียน
ปลูกกรกฎากรกฎาสิงหา
เขาคือว่าเอาแนวคุ้มโคนมันแน่เนี่ย
ผมตัดหญ้าอยู่เรื่อย
ตัดหญ้าอยู่เรื่อย
แม่น
อ๋อ
คันเอาเฟียงใส่มันใส่ได้บ่มันบ่มันบ่เป็น
เฟี้ยงบ่แนะนำแนะนำให้เป็นหญ้า
เป็นหญ้าเนาะหญ้ากับ
ครับเป็นหญ้า
หญ้าตัดออกแล้วกับพ่อแม่อยู่
หญ้าตัดออกแล้วเขาก็คุ้มได้เลย เพราะว่าอย่าให้ลง
บ้านพัน อีบ่หลายมือมันตัดอีกไหนเห็นบ่ผมตัด
ครับครับ
ถ้าเดียวตัดถ้าเดียวตัดเลยบ่ได้คุ้ม
อ่ามันจะบ่มีที่อยู่ของจุลินทรีย์ดิน เพราะนั้นทุเรียนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากพืชตัวอื่น
โอ้ยมีแต่ต้นเป็นแฝดเออจังซี่ล่ะ
ต้อง
เออ
คุ้มไว้ตลอดเนาะ
คือคือว่าง่ายๆว่า
ผู้
สามเดือนแรกนี่ให้แปลน
ผู้เพิ่นเห็นรกบ่ได้หั้นเนาะ เจ้าของสวน
สามเดือนแรกนี่ให้แปลนให้รอบโค่นมันจังสิรอบเบ้าไว้เนี่ยอันนี้คือคือลักษณะเบ้าเนี่ยเนี่ยผมจะอธิบายเบิ่ง
แห้ง ครับ
นี่เห็นบ่มองนี่มันจะมีโพรงอากาศ
อืม
เพราะนั่นให้เขาเอาดินเนี่ยมาใส่ให้มันเต็มมันก็จะเดินไปบ่ให้มันตายเนี่ย
อ๋อปิด อืม
ส่วนใหญ่เบ้ามันจะเนี่ยมันเบิ่งแม่
เออ
เนี่ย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 
มันจะเป็นโพรงอากาศแหมพ่อ
ส่วน มันจะเป็นโพรงอากาศบัดนี้ให้เขาเอาดินมาใส่เนี่ย
อ่า อืม
ให้มันเต็มเนี่ยเนี่ยนี่รากมันออกมามันก็ว่าเป็นอย่างดอก
อืม เอาดินซุ่มนี่ล่ะติ
แม่นเอาดินซึมนี่เขาก็
อืม
บ่บ่ให้มันเป็นโกน
ใส่
ว่าง่ายง่าย
บ่ให้มันเป็นโกนรากมันไปไกลหรอครับ
อ๋อ
เออ
อืม
มันเป็นโกน
ต้นนี้เนี่ยคือผ่านรอดแล้ว
เป็นโพรงลง
ครับ
อืม
เนี่ย นี่มันเป็นจังซี่
พุ่มใหญ่แล้ว
บัดนี้พอมันบ่มีมีหญ้าเนี่ยแม่นบ่ล่ะเออเพราะนั้นเฮาคุมมันเลยเนี่ยหาดินมามาใส่ให้มัน
บ่เป็นหยังดอกตีบาท
บ่
แต่แต่กี้แบบว่า
รอดแล้วละรอดแล้วใหญ่ปานนี้
ห้ามเอาดิน ถมโคนเนาะอันที่แรกเนาะ
คำว่าห้ามว่าดินถมโคนหมายความว่าไม่ไหม้อะครับ
อืม
ใหม่ๆที่แรกเนาะ
แม่นแต่ว่าถ้ามันผ่านอ่าจนทำมันเฮาสังเกตตัวนี้มันโบเนี่ย มันเป็นรูอากาศเนี่ยแม่นบ่
ครับ
มันจะบ่มีหม่องยึดเนี่ย เนี่ยเฮาก็ใส่ทุเรียนบ่ได้ตายง่ายปานใดแต่ว่าเฮาจะถอนหญ้าเด้อ
ครับ
เอาแต่ดินดินนั่นพวกนี้ดินที่ผสมเนี่ยจังซี่เฮาขูดเอาดินตัวนี้ก็ได้เนี่ย
พุทธดินหนาเนาะ
แม่นขูดเอาดินน่ะนี่มาใส่
ดินใกล้บริเวณใกล้เคียง
พุ่นแล้วว่าพื้นหญ้าพุ่นคือจังผมตัดที่ล่ะ
เออน่ะหญ้าตัวนั้นมาคุ้มอย่าให้หน้ามันแห้ง
กบ กบเงากบเงา
มันต้องมีความชื้น
ว่าสิเอาอัน ว่าสิเอาเฟือง จังว่าเอาพยายามเอาเฟืองมาให้บานนี่
เฟื่องนี่ เฟื่องนี่ยุติให้ใส่หญ้าที่เฮาเลยหญ้าแฝกจังซี่เฮาตัด
ครับ ผมว่าย่ามันเกิดล้านนะผมเลยบ่ใส่เฟือง
อ่าเฟื่องนี่เกิดล่าเราอยู่นี่เฮาได้ใส่ไตรโคเดอร์มาบ่
ไอ ผมเอามาสีดเทื่อนึง
อืม
บานนี้ก็บ่ได้สีดอีกเลย
อ่าเพราะโดยโดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยคือ
มาสีดกับกล้วยนะที่แรก
อ่า งามงามต้นนี่เดี๋ยวเฮาเฮ็ดนี่ปีนึงแม่นบ่
ครับฮอดปีแล้ว
พี่น้องผักบุ้ง
แล้วสิได้กินหมาก
ผมปลูก
บ่
ต้นนี้ก่อนหมู่
หนึ่งสอง
ปลูก
งามอยู่
นี่ล่ะปลูกช่วงนี้ล่ะ ครบปีละนี่นี่
ช่วงธันวา
ปลูกปลูกหนาวกัน
ครับ
ปลายธันวา
หนาว
ครับ
อ่าหนาวเนี่ยใบมันสิหล่น
อ๋อ
ตุลาพฤศจิกานี่ล่ะปลูกนี่
จ้า
ครับ
ครับนี่ก่อนก่อนหนาวนะผมปลูก
จ้า
เนี่ย เอาดินเอาดินลงใส่ให้มันเต็มจังซี่แล้วเราก็เอาน้ำหดเนี่ย
ครับ
เอาน้ำเทใส่เนี่ยดินมันจังสิลงไหมครับ ถ้าเขาได้ดินแดงๆมากก็ได้แห้งดีเนี่ย เนี่ยเขาใส่จังซี่
ใส่ใส่น้ำดันมันลง
ทุเรียนมันบ่บ่เป็นอย่างง่ายๆดอก แล้วเอา เอาหญ้าเนี่ยขึ้นคุ้มมันเลยแล้วก็ราดด้วยไตรโคเดอร์มา เออ
ผมว่าแต่
ฝุ่นฝุ่นเนี่ยเขาให้เขาใส่รอบนอก
ครับ
เนี่ยเขาคุ้มจังซี่
ทีนี้ผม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 เอามาลองห้อยๆนี่
ครับ
อืม
เขาใส่ได้ฝุ่นแต่ว่าเมื่อเขาใส่ฝุ่นแล้วเขาต้อง
แล้ว คุ้ม
ใส่ไตรโคเดอร์มาจังซี่
อ๋อ
เขาคุ้มมัน
ใส่ฝุ่นก็ย้านมันตายก็บ่กล้าใส่ไปหลาย
เขาใส่เขาต้องฉีดไตรโคเดอร์มาก็ใส่ซ้ำนี่ครับบำรุงดินแล้วก็เขาเน้นปุ๋ยปุ๋ยอยู่นี่เขาใส่ปุ๋ยสูตรใดนะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ผมผมใส่ปุ๋ยสูตรไอ้
ที่เขากับกล้วยครับอย่างนี้นะที่เขามี
ที่
ที่มี
ผมใส่ปุ๋ยสูตรยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่
ห้าห้า
สิบเจ็ดอย่างกับไอ้ ของ
ยาลาบ่
ของท็อปวัน
ของท็อปวัน
ยะลาก็เคยใส่แต่
อืมต้นนี้กำลังงามเลย
ใน นั่นนั่น นั่นนั่นที่มันบ่กินมันเป็นสั่นที่ผมใส่ไป
ก็ได้อยู่
มีต้นงามต้นบ่งามมันละ
ดินดีอยู่เด้เนี่ยมันเป็นดินดินพวกมื้อนี้เราปลูกปลูกเราทุเรียนมันจะงาม
ดินผมมาก็ผมผมว่ามันสูงอยู่แล้วดินตีนภูเนาะ
ครับ ครับ
หดน้ำบ่อยู่บ่มีถ่วมบ่มีถมนะครับ
ครับ
เนี่ยนี่ลักนี่ล่ะ ลักษณะอันถอนถอนโละ
จ้า
ถอนละสั้นออกคือเขาว่านั่นเขาบอก บ่บอกลูกเด้ว่าเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดน้ำเขา
อืม ว่าเจ้าของเฮ็ดแบบนั้น
เออ มันมาเป็นไหน
<chuckles> เออ
ทายไม่เบิ่งแน่นโอ้ยมันบ่ทันคืนว่ะ
เออ <chuckles> แต่แต่โคนมันใหญ่เดะนี่
เออ
ต้นโคนมันใหญ่ดี
บัดนี้จะ
สามสิบกว่าต้นตาย
อ๋อ
ตายเกือบเบิดแล้ว
อืม
ผมสามมาเรื่อยๆได้นี่
ครับ
เหลือเหลือพอหาต้นบ่ หาหกต้น
นี่เนาะนับเบิ่งเนาะ
บัด บัดนี้เนี่ยคือหม้องนี้มันทรุดเนาะ
ครับ
ที่มันตายเพราะว่าอิหยัง ที่มันแบบบ่ใหญ่เพราะว่าหยัง ปลายรากมันเน่า
ครับ
รากมันโคนยังอยู่อยู่แต่ว่าหน้าแล้งมันจะแตก เพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำมันจะบ่นั่นบัดนี้เราเฮ็ดจั่งใดมันจั่งจะเป็นเป็นหลังเต่าให้ได้เนี่ยหม้องนี้
อืม
ก็คือมันก็มีอย่างหนึ่งก็คือเราเรา
เอาดินมาถมได้บ่ผม
เรา เอาดินมาถมได้แต่ว่า
มามาปิด
ให้เรามีหญ้ามีหยังจั่งซี้นำ
อืม
เพื่อหยังให้มันโปร่งนำ
ให้มันโปร่ง
แล้วเราก็เอาดินเนี่ยดินพวกมันเนี่ยกบขึ้นมาให้มันเป็นจั่งซี้
จะเหาะ
ให้มันสูงไปเรื่อยๆไม่ไม่อย่าฟ้าวกบหลาย
ครับ
ค่อยๆกบ
ไปเรื่อยๆ
ค่อยกบไปเรื่อยๆ เพราะว่าหยังเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันไม่จั่งซี้ รากมันจะค่อยเดินขึ้นมาให้รากมันเดินขึ้นมาก่อน
ครับ
อีกสองเดือนกบเที่ยนึงกบเที่ยบางๆอ่ะ
ครับ
เออเขากบเที่ยบางๆจังซี้ เดี๋ยวมันก็สูงขึ้นเองดอก
ครับ
อ่า นี่จังซี้ ตราบใดที่น้ำมันขังหมองนี้เนี่ยแม่นบ่
ครับ
มันจะมีปัญหาเรื่องระบบรากคือปลายรากมันหมวกรากมันจะจะเน่า
อ๋อคือ คือคือหม้องนี้บ่ให้น้ำอยู่เลยเนาะ
เออคือคือหมองนี้บ่ให้น้ำมันอยู่เพราะว่าดินมันเป็นดินทรายมันอุ้มน้ำง่ายอยู่แล้วมันอยู่ในป่ากล้วย
ครับ
อ่าบัดนี้เขาก็แก้ไขใหม่แล้วก็ เขาก็ฉีดไตรโคเดอร์มาน่ะล่ะทุกทุกนั่นแล้วก็เพิ่มปุ๋ยน้ำเขาต้องใส่ปุ๋ย
อืม ฉีด
มันจะมีวิธีการ
ไตรโคเดอร์มาเนี่ยฉีดลงดินเลยเนาะ
ฉีดลงดินเขามีถังอันพวกฉีดปุ๋ยฉีดยาอยู่เนาะ
ครับ
เนี่ยเขาก็คอยเอามาใส่ยังเสีย กบโค่นน่ะมันกบได้ว่าแต่เขาจะไปกบหนาแต่ว่าไม่ไม่เนี่ยอย่าเฝ้ากบมันให้มันหายใจก่อนเพราะว่า
ครับ
ปกติรากมันบ่ได้เดินนะแต่หลังจาก
ครับ
สองเดือนสามเดือนแล้วเนี่ย อ่ารากมันจะเดินออกมาถ้าหกเดือนรากมันจะเดินออกมาข้างนอกเพราะนั้นเขาต้อง เขาก็ใส่อย่างสิให้มันสูง
แต่ว่า ผม ผมมาผมจะเอา กล้วยออกเดือน
เออ
นี่เมษานี่
คำ
เมษาพฤษภาคือเอาง่ายคือปีสิมานี่กล้วยสิโละถิ่มเบิด
เออ
คือคือขายแล้วก็จบเลยบาทนี่
อืม
ผมผมสิบ่เอาอีกกล้วยเลยสิเพียนทุเรียนอย่างเดียวนะครับ
เขาเขาก็เหลือไว้จักหน่อยก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่เพราะว่าอัน เดี๋ยวผมสิลงหมกฮวงสิซับ
โอ้ สิลงบักฮวง
ครับได้บ่
บักฮวงกับทุเรียนเนี่ย
เข้ากันบ่
มันก็ได้อยู่แต่ว่าก็บ่แนะนำปานใด
อืม
นะ
เพราะว่าสิบ่มาปลูกนี่ดอกเพียงตีสี่เพราะว่าห่างกันนี่มันเก้าเมตรนะครับ
อืม มันห่างกันเออมันได้เยอะ
เก้าเมตรที่ลงพุ่นผมคิดว่าสิลงพุ่น
นี่แหละมันก็มามาจังซี่
แต่ว่า บักฮุงมันก็ส่วนมากก็บ่ค่อยมีโรค
ก็ถือว่าโอเค
แต่ว่ากล้วยนี่โรครามีเด้อ
โรครามีเวลาเขาเฮ็ดนี่จังซี่
ครับ ครับ
เขาก็ฉีดไตรโคเดอร์มา เพราะว่าโรครา อันนี้ก็ได้อยู่
อันนี้ก็คือสิรอด
รอดอยู่
คือสิได้อยู่เนาะครับเนาะ
ปล่อยให้มันแทงยอดขึ้นมายามนั้นเขาจึงเลือกเอายอดเนี่ย นี่มันกำลังแต่ว่าตอนนับวน
นี่ล่ะ ที่
นี่
ที่ผมว่าให้ลูกอันสั่ง มาให้นี่ผมว่าผมสิมาปลูกเสริมนี่นะ
คำ
อืม มาสาม <chuckles>
ครับ มามาเสริมเป็น
อ่า
มาขึ้นข้าง
สองต้นบาดนี้ กันไว้กันว่าคันต้นต้นนี้ตายก็ให้ยังต้นนั้นนะครับ
ๆจ้า
จริงๆอ่ะผมผมแนะนำให้ปลูกปลูกต้นเดียวล่ะ
เป็นต้นคู่
ถ้าเขาเข้าใจแล้วเด้
อืม
แนะนำให้ปลูกต้นเดียวแต่ว่าถ้ามันเป็นจังซี่เขาสิปลูกใช่ไหมแต่ว่าต้นนี้เนี่ยมันรอดแล้ว เพราะว่ามันว่าแต่เขาอย่ามา มาซูนห่างมันอีกปล่อยปล่อยมันถิ่มไว้จังซี่ล่ะเขาก็หดน้ำแล้วก็เริ่มหยอดปุ๋ยเนี่ย
ครับ
เออ เขามีปุ๋ยอินทรีย์อยู่บ่อยู่เนี่ย อินทรีย์เคมีเขาได้ใส่บ่
อินทรีย์เคมีมีอยู่ผมเอาแต่ผมมาผสมกับไอ้
สูตรสูตรใด เดี๋ยวจังไปเบิ่งอยู่เถียงกันได้เนาะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าตัวนี้มันได้อยู่แต่ว่าต้องใจเย็นรอรอให้มันนั่นก่อน บัดนี้ปล่อยให้มันแตกคักๆมันจะมีการแซงยอดกัน เออมีการแซงยอดจังซี่เขาก็ตัดออกกระตุ้นให้มันแท่งขึ้นมาเขาก็ใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวผมผมว่าจะ
บัดนี้เขาจังเลือกยอดที่หลัง
อินทรีย์ว่าจะสิไปซื้อไม่ดอก
โคนโคนโคนต้นมันสมบูรณ์อยู่
เออเดี๋ยวจังไปคุยกัน
อ่าก็จะซื้อ
ผมบ่ได้เอามานำปกติผมก็เอามาอยู่
ซื้อ เพราะว่าผมว่าบ่ทันได้ใส่หยังนะจะเลยบ่ทันซื้อบ่ทันไปเตรียมหยังเลยนะ
เออ นี่ เออนี่ จังซี่ก็ได้เยอะมันก็เริ่มแท่งยอด
ถ้าแม่นกินข้าวก็กินข้าวห้อยเกลือล่ะนี่
เออกินข้าวห้อยเกลือ
กินข้าวห้อยเกลือไปเรื่อย
<laughs> กินข้าวโรยเกลือ
เออเนี่ย
ๆบ่ทันได้เฮ็ดหยังนะ
ก็โอเคเยอะมันก็พอได้เยอะเนี่ยต้นนี้
บักหุ่งปลูกได้งามอยู่
ปีหนึ่งมันก็โอเคมันมันยังเหลืออยู่บ่เป็นหยัง ก็ถือว่า
บักฮุ่งฮอลแลนด์
จ้า บักหุ่งปลูกงาม
ว่ามันออกลูกพันธุ์ผสมมาเป็นบักฮุ่งป้อมก็มี
เออ นี่ยังสี่ปีหนึ่งมันก็ได้สี่ละโอเคอยู่เนี่ย
ครับ
แต่ว่าเขาต้องเริ่มใส่ปุ๋ยให้มัน
ครับจะมาอันใส่ฝุ่นก็ใส่สองข้องลอง
เออหญ้าที่เขาเอามาเขาสามารถกบทับกบทับได้เรื่อยๆแล้วก็
บ่ทันมีเวลา
ห้อยปุ๋ย ฝุ่นเขาก็ใส่รอบนอกไว้เดี๋ยวมันจะออกมากินดอกเขาบ่ต้องใส่ไก่ข้น
ครับ เนาะ
เออให้เขาใส่เน้นปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยเคมีเลยก็ได้บ่เป็นหยัง
อินทรีย์น่ะผมก็ว่าสิใส่อินทรีย์เคมีไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
เออ เนี่ย ต้นนี้มา
งามงาม
อันนี้เนี่ยพวกพวกเสียนบ่ใหญ่คือ อันนี้เบ้าเนี่ยน้ำมันจะขังแหละ ให้เขาสังเกตต้นที่มันใหญ่เนี่ย มันจะนุ่นๆแม่นบ่เงามัน
ครับครับ <laughs> โน่นโน่นกับตัวนั้น
แม่นแม่น มันมันมันเป็นโพน
ต้นที่มันบ่ใหญ่เนี่ยสังเกตเนี่ยมันจะเป็นแบน
เออ
อ่าไปสังเกตทุกต้นเลยครับ
เออคือต้นพุ่นกับโน่นเนาะ
อ่าต้นนุ่นๆอันนี้มันกระแบน
แม่น
เออนี่นี่ก็แบบนี้
อ่านั่นกระแบน
ผม
มันก็เลยเจริญเติบโตบ่ดี
เออ
อ่ามันหน้าฝนมันมันจะมีน้ำท่วมรากมัน
ผมมัน ผมย่านน้ำมันบ่ อันนี้ปานใดก็เลย
ยันบ่ซุ่ม
<laughs> ย่านบ่ซุ่ม
อืม
จริงๆดินดินทรายมันมันซุ่มอยู่แล้วใส่มินิสปริงเกอร์พวกนี้มันจะซุ่ม เพราะนั้นเฮ็ดจังใดมันจังจะจะนั่นก็คือเขาเอาหญ้ามาใส่แล้วเอาดินดินกบจักหน่อยเนี่ยให้มันอยู่ในระดับนี้เนี่ย เนี่ยมองเนี่ยให้ได้
ครับ
บัดนี้เขาจังคอยคอยอันนั้นขึ้นไปคอยกบพอมีหญ้าทับถมขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยหญ้ากับดินใส่ดินจักหน่อยใส่หญ้าขึ้นมาเนี่ยหญ้าที่เขาตัด
เพราะว่า หญ้าผมมันผมกวาดลงผิว
แน่นบัดนี้เขาหญ้าพวกมันนี่ขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าเขาต้องฉีดไตรโคเดอร์มา
แม่น
นำว่ามันจะได้ขึ้นมาแล้วก็เอาดินห้วยใส่น้ำมันก็จะย่อยสลายเร็วกลายเป็นอันนั้น เพราะว่าถ้าดินอย่างเดียวมันก็บ่ได้
นี่
เนี่ยมันเริ่มแตกเลยเนี่ย
นั่นล่ะต้นนั้นต้นนั่นล่ะสองสามต้นล่ะผมว่าจะมาเสริมมัน
เนี่ยล่าใบติด ครับครับกระเสริมเลยพวก
จ้า
เออ
เสียนบอกงามไปเนี่ย
คือมันมันสิลายแห้งเลย
อันนี้มันขอดนวดบ่เป็นหยังตัวนี้ขอดเลย
อืม
เดี๋ยวเขาจะปลูกไว้ก็ได้
ผมว่าจะปลูกเฮี้ยงไว้เลยแหละ
เออเขาก็ใส่นี่ปลูก
อืม
อืม
นี่ตัวนึง
ครับ ปลูกเฮี้ยงไว้นี่
เนี่ย
ปลูกคู่กัน
แม่
มันยังเก่าบ่ยังกับ
บ่ยังก็บ่เป็นหยัง
บ่เอานะ ครับ
บ่เป็นหยังเออเนี่ยมันได้ตำแหน่งอยู่แล้วก็ปลูกนี้
ครับครับ
ต้นนี้เออปลูกมันล้นบ่เป็นหยังดอกมันได้มาต้นนะ
ครับ อืม
แต่เตี้ยหลายต้นอยู่
ต้นไหนบ่งามปลูกเสริมสร้างละปลูกสร้าง
ปลูกคู่ ปลูกคู่ให้เลย
ได้ก็เอาบ่ได้ก็แต่ว่าต้นนี้ผมเบิ่งแล้วย่านบ่รอดนี่ อากาศบ่เป็นตลอดแต่มันออกใบใหม่ออกใบใหม่โลนนั่น
มันมันมาถึงหน้าหนาวพอดีก็ปล่อยมันไว้นี่แหละ
ฤดูใบไม้ร่วง
มันมันร่วง
เขาก็เอามาใส่นี่ใส่นี่ต้นหนึ่ง
<laughs> ฤดูใบไม้ร่วง
นี่ซุมนั้น
เขาก็เริ่มใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาหญ้ากบ เอาหญ้ากบ แล้วก็ให้มันมีหญ้าน้ำแน่มันจะทับปุ๋ย
โอ้เพิ่นปลูกบ่น้อยต้นตั่วหนิ
ต้นนั่น
ไอ้ทั้งเบิดน่ะมันสามสิบ
อืม
สาม สามต้นบ่หวานผมว่า
นี่น้ำ น้ำมันนั่น เขาจะมาปลูกเสริมไงปลูก
นี่คือใบโลนผม
ต้นนี้รู้สึกว่ามันแก่น้ำ มันน้ำหลาย
มัน มันเลยใบร่วง
โอเค
แห้งตัดจนว่า
มันมันถึงมันแตกใบไม้พอแตกใบไม้แล้วมันจะสลัด
อันสลัดนี่ผมตกใจนะผม
สลัดใบเก่า
อ่า
จะยาก
คือพอมันมีใบไม้ปุ๊บมันหมายถึงว่ามันจะรอดแล้วพอมันรอดแล้วมันก็เลยต้องเอาใบ
เออ
ใบเก่าถิ่มจังสิไหมครับ
ครับ
อันนี้คือกัน มันแห้งมันจะแห้งจังซี่ล่ะทุเรียน
ครับ
เขาก็บ่เป็นหยังก็จัดการนั่น
มันได้กิน
หมองนี่น้ำมันน้ำมันหลายมันเพิ่มมันก็จะแตกยาก ถ้าได้กินปุ๋ยจักหน่อยมันก็อาจจะดี
แม่นแม่นมันสิมีสีสันขึ้นกว่านี้แหมจ้า
เดี๋ยวสิใหญ่เนาะสีเขียวมันสิใบ
ขาดปุ๋ย
ใบมันก็
ทุเรียนขาดปุ๋ยเนี่ยนี่อาการขาดปุ๋ยเบิดเลยเนี่ยครับ
มันสิ มันสิสีเขียวขึ้นกว่านี้
นี่สังเกตเวลาเกินหกเดือนเนี่ยเห็นบ่ มองนี่มันเนี่ยนะเขาเอาดินมาใส่ เนี่ยเห็นบ่รากมันกำลังแตกไหมเนี่ยเห็นนะ
ครับ
เออมันสามารถแตกไหมได้